แต่งเทอร์โบเทอร์โบ มันเหลืออะไรวะ เบรก กับเทอร์โบ ไอ้สัส กล่องซ่อมหมดด้วย โอ้ ตัวเราเขาจะอยู่ไหมวะ ทำงานก่อนสักรอบแล้วกันเนี่ย กระตุกกระตุกว่ะทุกคน โอ้ แต่คันจะพังไอ้เหี้ยตั้งติดตัวก็ไม่มี ธรรมดา32นี่ชนยับยับนะต้นแม่งเร็วเกินนะ อยู่ชั้นไหนวะชั้น7แล้ววะ ชั้น5ลานจอดรถชั้น5หมอหนึ่งละ QE QE ใจเย็น มันอยู่แถวนี้ด้วยวะ จะโด ป๊อปป๊อป เหี้ยเบียดไม่ขึ้น ไอ้เหี้ยรู้ว่าแม่งดักยังจะไอ้นี่กู
ขออนุญาตเอาแขนนะครับ
โอเคครับผม ทำไมคุณตำรวจขับรถเก่งจังอ่ะ
อ่ะ <laughs> นิดหน่อยครับนิดหน่อย
โอ้ครับผม อันนี้โดนเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับไปที่รถก่อน ขออนุญาตตรวจค้นรถนะครับ
โอเคครับผม
โอเคครับไม่มีอะไรเนาะ
ครับผม
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ครับ
ปูนหนึ่งถุงนะครับ จะโดนค่าปรับนะครับบวกหลบหนีนะครับปูนหนึ่งถุงบวกหลบหนีเป็น2,000นะครับ
ครับผมคุณตำรวจเมื่อวานบินผมหายอ่ะเมื่อวานอ่ะ พอดีผมตม
บิน
แล้วมันบั๊กอ่ะ
บินหาย
ใช่ใช่ผมตมเมื่อคืนอ่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อันนี้ผมต้องจ่ายด้วยไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอเคครับผม
น่าจ่าย
ถ้าจ่ายก็บอกนะครับ
จะโดน 10ครับครับไม่เป็นไรครับ10 นาทีนะครับ
โอเคครับผม
ขออนุญาตส่งตัวครับ
ครับผม
เดี๋ยวลดให้เหลือ8 นาทีนะ
โอเคครับผม เรียบร้อยฮะ แม่งเอ้ยว่าจะแทงเมื่อกี้ แต่ตำรวจมันอยู่ในเมืองด้วย เลยไม่อยากแทงเมื่อกี้ อืม ดูตำรวจกันเฮีย มาแล้ว แม่งมาใกล้ๆก็เปิดบอไอ้สัส ป๊อปป๊อปป๊อป อะไร
ขอโทษครับซ่อมให้ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่ลดครับ
ครับ
อ๋อ มึงจะยิงล้อขวากูเลี้ยวขวาเอ้ยมึงจะยิงล้อซ้ายกูเลี้ยวซ้าย เจ็บหลอกแบบบัมโบ
หน้าขวาแตก
ไม่ทำไมชนบ่อยจังอะชนบ่อยจัง
ซ่อมไหมครับ มาครับเดี๋ยวผมซ่อมให้ครับ
แล้วผมต้องเสีย2 ล้อด้วยไหมเมื่อกี้
เสียล้อเดียวครับเสียล้อเดียว
โอเค
เมื่อกี้ชนเหรอ
ผบชนผบชน
โอเค
หลังขวานะ
ยิงล้อหลังก่อนเลยครับยิงล้อหลัง พร้อมยังครับ รถแม่งฝัดไอ้เหี้ย มาเร็วๆดิ วิเฮียเล่นไม่ได้แล้ว
ขออนุญาตนะครับยอมไหม
ผบทำคดีไหมครับ
เออได้ได้ได้ ขออนุญาตนะครับ
อ้าวเราเจอกันอีกแล้วนี่
อืมเจอกันอีกแล้ว
ในรถไม่มีนะครับ
รอบนี้ค่อยมันหน่อยครับค่อยได้เล่นหน่อย
พอดี ตอนนี้ taser มัน bug ครับมันยิงใกล้พวกผมเลยต้องชิดหน่อย
ใช่ใช่เห็นตำรวจคนเมื่อวานบอกแล้วว่า taser มันยิงใกล้
อืมขออนุญาตค้นตัวนะครับ
แต่รถ แต่รถโคตรแรงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ขออนุญาตเขียนใบสั่งนะครับ2,000เหมือนเดิม
ครับผม เดี๋ยวเราเจอกันอีกครับ อย่าเพิ่งหายไปไหนนะครับ
ไม่ใช่ครับเรื่อยๆได้ครับได้ได้ยาวยาว
คันนี้รู้สึกว่ามันจะยากกว่าคันที่ผมขี่ขาวๆคันนั้นเนาะ
ใช่10 นาทีนะครับเดี๋ยวลดให้เหลือ8 นาที
โอเคครับผม เป็นไงไอสัตว์เป็นไง อ้าว stream อ๋อนึกว่า stream ดูเฉย เดี๋ยวตังค์กี่บาทวะ3,000
พี่เดี๋ยวผมไปกับพี่นะผมเอารถี
1 นาท
ไปเก็บแป๊บนึงนะ
กรุณาเก็บยานพาหนะของท่านให้
โอเคโอเค
ผมเอารถไปเก็บแป๊บนะพี่
เรียบร้อย
โอเคโอเค เกมไม่ว่ากันเนาะ
อะไรนะพี่
ถ้าเกมไม่ว่ากันนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ผมไม่ค่อยได้จบไงมันก็
อ๋อโอเค
<laughs> นั่นแหละปกติ เกมก็ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเอาทำใหม่ก็ได้
อันนี้เวลาได้ยินเสียงหวอยังตื่นเต้นอยู่เลย
ไว้ไว้ฉันบอกให้ไปเก็บรถไง
อ๋อใช่ มัน
สมน้ำหน้ารถหาย
มันลนใช่ไหมพี่
ไว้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 
ใช่ใช่ใช่โดนนะ
อ๋อ
ดูนะมันจะมาไล่เราสามคันสี่คันเลยนะทีนี้คอยดู
โอ้โห เอาเลยมา สู้ๆนะพี่ชาย
รอแป๊บรอแป๊บ
เอามีเพื่อนแล้วเหรอ
มีแล้วครับมีแล้วครับ ดูดิแม่งมากี่คันนะ
โอ้โหคันเดียวพี่คันเดียว มาคันเดียว สอง มาสองพี่
เนี่ยมันยิงเลเซอร์มันใกล้มันต้องเข้ามาใกล้ๆ
ใกล้มันใกล้มันใกล้เราแค่เอาให้ห่างๆไปพอ อุ้ย
ถ้าแตกล้อหนึ่งเรียบร้อยเลยนะเรา
อุ้ยเรียบร้อย เฮ้ย
พยายามสายตูดเยอะ
ใช่อย่าให้มันสู้แล้วพี่ผมเป็นกำลังใจให้
เรียบร้อยเฮีย
เอ้ยอย่าไปยอม
mark ทะเลให้หน่อย
มากมากเลยพี่
ทะเลท่าเรือก็ได้ ยังมันยังชนไม่ได้เลยอีกล้อนึง
หาทางนั้นเลยพี่หาทางนั้นแล้วยางติดกับขอบไปเลยพี่จะได้ยิงไม่ได้
น่าจะต้องแบบนั้น
ใช่ ต้องหาแบบขอบขอบของเรา
มันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้ ยำโดดทะเลนะ
ได้พี่ได้
มันว่ายน้ำไม่เก่งหรอกรอดู
โอ้โหพี่
ขี้ยาอยากเราไปสู้กับตำรวจอะ
โคตรโอ้ยใช่อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้โหสัตว์เอ้ย
เขาตายเขาตาย เขาตายเขาตาย ไอ้หนุ่มไม่ต้องกดหมอนะไอ้หนุ่ม
ไม่ทันแล้วครับกดไปแล้วเมื่อกี้ ไม่ทันแล้ว
ไปหาเสื้อขาวดิ หนุ่มหนุ่มไม่ต้องกดหมอนะไปหนึ่ง
ผมเผลอกดไปแล้วเมื่อกี้ตายปุ๊บกดเลยเมื่อกี้
ยังเจออยู่ใช่ไหม สวยเอามาเลย เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหอะไรอ่ะ
ฮะ มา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  ไปรักแขนนะ
ว่ายน้ำยังไม่แข็งเลยผมอ่ะ
หนุ่มลงน้ำอ่ะ
ไอ้ดำอ่ะดำลงได้เดี๋ยวขึ้นไม่ได้
หมอไม่ต้องแล้วผมช่วยได้แล้ว
ใครอ่ะ
โจรโจรโจร
โอเคครับ
ผมไม่ใช่โจรครับ
ผมก็นึกว่าเขามาตกปลา
เขาใส่ร้ายครับเขาใส่ร้ายผม
ไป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 หมอไป
แต่ผม
นะเพื่อนเองอ่ะ
เขาสลบไหมอ่ะ
สลบสลบ เอ้ยหมอ
<laughs> จมน้ำสลบเหมือนกันอะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเออเดี๋ยวจะ ไปคนตัวนะ
ครับผม
โอนหนึ่งถุงนะครับ
ทำไม รอบนี้ผมแตกเร็วจังอะ
อะไรนะ
ทำไมรอบนี้ยิงแม่นจังอะ
อ๋อมัน เออเมื่อเช้าเคสแรกครับมึนๆขี้ตาหน่อย
อ๋อโอเคครับ ไม่มีคนจกปูนเลยนะครับมีแค่ผมเหรอ
รอไงพี่รอรอรอ
ไม่ไม่ไม่
รอรอรอ
มีหลายคนครับแต่ผมกระจายเคสกัน
รอชิวๆรอชิวๆรอ
อ๋อเจ๊ผม2 คันเลยนะเนี่ย
แต่คุณก็โชคดีครับที่มาเจอผบ
เจโด
รอตัวนะครับ
6,000นะครับค่าปรับลงน้ำ
พอมีตังค์ให้ผมซื้อข้าวไหมครับ
ได้คูณสามนะครับผมอะไรเนี่ย
อันนี้เดี๋ยว ผมให้ข้าวนะ
โอเคครับ
ขออนุญาตคนตัวนะครับ
ขอจานเดียวพอนะครับ
ว่าไม่มีอะไรเลย
น้องผมไม่เกี่ยวครับ
ตรงค่าปรับ6,000นะครับ
เอ๊ะของผมจะมันไม่มีอะไรเลยผมว่า
น้องผมเป็นผู้บริสุทธิ์ครับขอมานั่งชมวิวเฉยๆครับ
ผมไอ้นี้ผมต้องให้สุ่มเสี่ยงไหมหรือไม่ต้องให้
ให้สุ่มเสี่ยงหลบหนี
ให้สุ่มเสี่ยงได้ใช่ไหมโอเค
สุ่มเสี่ยงหลบหนีลงน้ำ
10 นาทีนะครับ 30 นาทีนะครับผม
เขาตกใจครับเมื่อกี้ตกใจเสียงหวอครับ
คูณสาม พอบอลดให้เขาไหมของเคสผมมาโดน30
ลด
นาที
30 นาทีเหรอลดให้เขาเหลือ25เออ20 นาทีเลย
โอเคโอเค
ทั้งคู่เลย
แล้วก็ค่าปรับจะเป็น
20 นาทีนะครับ
40,000 ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่4,500นะครับ
โอ้ขนาดผมแทงตำรวจยังโดนแค่20,000หลบหนีลงน้ำ40,000เลยเหรอ
20 นาทีนะครับ
โอเคครับผม เรียบร้อย เดี๋ยวไปฟาร์มแล้วทุกคน มันน่าเบื่อเดี๋ยว เขาปิดไลฟ์ก่อนนะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปหัดขับรถหัดจกอะไรมาด้วยมันตื่นเต้น เจอกันใหม่นะจ๊ะ